ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้นะคะครูจะมีการท่องธาตุแบบใหม่มาฝากกันค่ะเด็กๆ จะเป็นยังไง มาไปดูกันค่ะ ก่อนที่จะไปชมบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้ค่ะ ได้รับการขออนุญาตจากเจ้าของคลิปแล้วนะคะ ที่รักทุกคน
ที่หนึ่งนะฮะผมเดินไปอ่ะมีคนทักผม H เฮ้ยเขาบอก Hi H ไฮโดรเจนและคนที่ทักผมอ่ะชื่อลิ Li ลิเธียมแล้วคราวเนี้ยผมเดินไปกับลิเนี่ยอยู่ดีๆเจอพี่เสกโซเดียม Na จากนั้นอ่ะพี่เสกกำลังกินกล้วยน่ะ กินกล้วยกล้วยมีโพแทสเซียม K หลังจากนั้นน่ะเขาบอกว่าเฮ้ยมองอย่างเงี้ยต้องจ่ายเงินนะจ่ายเงินเป็นรูบี้รูบิเดียม Rb แต่พอจ่ายเงินบอกว่าเฮ้ย จ่ายเงินงี้ยังพอจ่ายเงินพอไม่ได้นะพาไปฝรั่งเศสด้วยฟรานเซียม FR แล้วคราวนี้ ผมอะเดินเดินไปอะเจอเพื่อนชื่อ B Mega B Mega คนนี้นะ มีชื่อเนี่ยมีความหมาย BE เนี่ยเบอริเลียม แล้วก็ Meg เนี่ย MG เนี่ยแมกนีเซียมแล้วก็CA เนี่ยแคลเซียม B Mega นะแล้วคือเธอเป็นคนที่สตรองหมายด้วยSR สตรอนเทียม BA บาเรียมและ RA ราเดียม วันที่3นะครับผมเดินไปเนี่ยเจอโบลอน ผมเลยต้องสู้อ่ะต้องสู้ด้วยไม้เบสบอลที่ทำมาจากอลูมิเนียม Al แต่พอสู้ไปสู้มาผมต้องปกป้องผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้เป็นสาวเกลเกลเลียม GA แล้วพอผมสู้ไปสู้มาปุ๊บผมอะสู้ไปถึงประเทศอินเดียอินเดียม IN พอสู้เสร็จปุ๊บผมเห็นคนเข้าแถวอยู่ แถวเลียม TL แล้วคราวนี้พอผมเห็นคนแล้วผมซื้ออะไรนะ อ๋อซื้อ นิโฮเนียม HN NH ครับวันที่4นะฮะผมอ่ะเจอแร่คริปโตไนท์เสร็จน่ะผมก็เลยทุบอ่ะทุบให้มันกลายเป็นคาร์บอน C แล้วคราวนี้ผมเลยไปบอกซิลิซิลิคอน Si ซิลิเนี่ยเป็นคนเยอรมันเยอรมันเนียน GE แล้วก็พอบอกไปปุ๊บเธอเนี่ยเป็นคนที่ผอม ผอมมากเลย thin SN แล้วเธอเป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วย lead PB แล้วก็ จากนั้นแสงก็ส่องสว่างเลยฟิโลเวียม FL ครับแล้วก็หมู่ที่5นะฮะ ผมไปซื้อ น้ำมันมาน้ำมันไนโตรเจน N มีคนขโมยผมอ่ะขโมยน้ำมันผมไปอ่ะ ไปฟอสฟันอ่ะไป P ฟอสฟอรัสแล้วคราวนี้พอจากนั้นพอเขาฟอสฟันเสร็จ ก็อยู่ดีๆก็แบบร้อง อาเซนิก AS พอเขาร้องเสร็จปุ๊บอยู่เดินตึ๊ดเดินตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดินไปเดินมาเจออันติแต่อันติที่เป็นเงินที่เป็นเงินนะอันติโมนี่ AS พออันติโมนี่ SB พอโดนไปโดนมาปุ๊บมันเขาต้องกินบิสกิตให้หมดเพื่อเพิ่มเลือดบิสมัท BI แต่หลังจากนั้นนะฮะ บิสกิตมันไม่ได้หมดนะมันมีมากมันมอสมันมอสมันมอสมากเลยมันมากเลยมอสโคเวียม MC วันที่ 6นะฮะ ผมอ่ะเป็นมนุษย์เนี่ยต้องหายใจด้วยออกซิเจน ออกซิเจนเนี่ย O แล้วออกซิเจนอยู่ดีก็เหลืองอ่ะเหลืองเหมือนธาตุซัลเฟอร์ S แล้วคราวนี้แบบเหลืองปุ๊บ เจอ C นะ C เป็นเพื่อนผมนะครับ C เดิน C มาเซเลเนียม Se แล้วคราวนี้พอเดินปุ๊บเดินเขามาบอกผมอะเขามา tell ผมอะเทลลูเรียม TL บอกเอ้ย TE เทลูเรียมบอกไปบอกมา ไอ้บอกก๊อตว่าก๊อตเป็นเด็กโปโลโปโลเนียม PO หลังจากนั้นนะบอกว่าแล้วก๊อตอะก๊อตก็เป็นเด็กโปโลก็จริงเว้ยแต่ว่าเขาเชียร์บอลด้วยเขาเชียร์บอลทีมลิเวอร์พูลลิเวอร์โมเวียมฮะ ส่วนวันที่ 7นะฮะผมไม่อยากแปรงฟันผมอยากใช้ยาสีฟันอะฟลูออไรด์แต่นี่มันเป็นอันใหม่ฟลูออรีน F แล้วคราวนี้ผมอะล้างด้วยน้ำคลอรีนไม่ได้น้ำเปล่าปกติ Cl ล้างไปล้างมาผมออกมาเจอพี่ชายไม้ครับฮะบามีนนะบาไม้บามีนนะฮะ Br แล้วคราวนี้เขาไอฮะไอ <coughs> ไอไอโอดีน ดังนั้นนะฮะไอไอไปไอมาเห็นตูดฮะ S S S แปลว่าตูดนะ แอสทาทินนะฮะ AS เอ้ย AT นะแอสทาทินแล้วก็พอจากนั้นอ่ะเขาก็ไม่สนใจอะไรอยู่ดีเขาก็ไปเล่นเทนนิสนะเทนนิสซินนะ TS แล้ววันสุดท้ายนะครับผมจะบอกให้ว่าผมอ่ะมีเพื่อนที่น่ารักมากเลย ชื่อลาติน่าลาติน่าเนี่ยมองชื่อเหมือนผู้หญิงนะฮะแต่เขาเป็นผู้ชายฮะเขาเป็นฮีเลียมแล้วคราวนี้เขาเปิดแสงอ่ะเปิดแสงนีออน นีออนอ่ะ NE นีออนแล้วอันนี้มันก็ส่องสว่างจนผมเห็น R ผมอ่ะ R ผมอ่ะเป็นก้อนอยู่ AR พออย่างนั้นอ่ะ R ผมเนี่ยเป็น R ของผมเนี่ยมาจากดาวคริปตัน KR แล้วก็อยู่ดีๆนะลาติน่าเพื่อนผมเนี่ยอยากเล่น RV อยากเล่นซีเนียลซีนอน XE นะฮะ แล้วก็ไม่มีตัวไงเลยต้องสุ่ม random เรดอนนะฮะ RN แล้วก็ครั้งสุดท้ายนะเขาก็เลยไปแบบซื้อสัญญาซื้อขายฮะไปกับนัสสันนะเขาก็เลยโอเคกับนัสสัน โอการเนซัน OG
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับตารางธาตุที่ครูจะนำมาฝากพวกเราในวันนี้ค่ะนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะสำหรับม.4 นะคะ การที่จะท่องจำตารางธาตุค่ะ ถ้าเราสามารถที่จะดัดแปลงหรือว่าคิดเป็นของเราเองได้นะคะ ตามความสนใจของเราเลยค่ะนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของเพื่อนอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจนะ จริงๆแล้วค่ะครูจ๋าไม่ได้ให้ ดัดแปลงหรือให้ไปจำเป็นอย่างอื่นเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเพื่อนเขามีไอเดียในการคิดครูจ๋าก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันให้กับพวกเราบ้าง ชื่นชมทุกๆจินตนาการที่ล้ำเลิศของการเรียนรู้ค่ะนะคะ บอกแล้วว่าความรู้คู่จินตนาการสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอบคุณเจ้าของ วิดีโอที่อนุญาตให้ครูจ๋านำมาลงคลิปให้กับพวกเราฟังในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณอุปกรณ์ ตัดต่อนะคะ อุปกรณ์ทำคลิปดีๆ จากท่านดร.กิติพงษ์เสียงสนอเช่นเดิมค่ะ บ๊ายบายค่ะลูก